Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
การนี้ทางลิซ่าเกสท์เฮาส์เนี่ยได้สานต่อจาก พี่ๆน้องๆที่เขาเรียนอยู่สถาบันพระปกเกล้านะคะที่กรุงเทพก็คือน้องสะใภ้นี่แหละทีนี้เขาทำโครงการ
เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 8 กันยายน นางสาวลิซ่า แฮมิลตัน เจ้าของร้านอาหารลิซ่าเกสท์เฮ้าส์จอมเทียน พร้อมกลุ่มเพื่อนจิตอาสา ได้จัดทำโครงการ 100 อิ่ม 14 วัน แลกยิ้มเพื่อสู้ต่อไป นำข้าวผัดหมูและข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ ผักต้ม กว่า 250 กล่อง แจกจ่ายให้กับประชาชนภายในซอยวัดบุญกัญจนาราม หน้าตลาดแม่ละออ และชุมชนซอยกอไผ่ 4นางสาวลิซ่าเปิดเผยว่าการแจกข้าวในวันนี้เป็นการสานต่อจากโครงการของสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งได้เริ่มโครงการจาก 100 อิ่ม 50 วัน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด-19 ซึ่งโครงการนั้นได้ผ่านมาแล้ว 38 วัน ยังเหลืออีก 12 วัน ทางลิซ่าเกสท์เฮ้าส์จึงได้รับโครงการนี้มาสานต่อเพื่อให้สำเร็จลุล่วง โดยตั้งชื่อโครงการว่า 100 อิ่ม 14 วัน แลกยิ้มเพื่อสู้ต่อไป และยังเพิ่มให้อีก 2 วัน และในวันนี้เมืองพัทยาได้ประสบกับปัญหาวิกฤตน้ำท่วมในหลายพื้นที่ จึงได้นำข้าวกล่องไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในเมืองพัทยา เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาทุกข์อีกด้วย
ลิซ่านะคะจากลิซ่าเกสท์เฮาส์นะคะวันนี้เรามาทำโครงการ 14 วัน100 กล่องนะคะให้กับพี่น้องชาวพัทยาจริงๆเราตั้งใจช่วยผู้ประสบภัยโควิดนะคะซึ่งโครงการนี้ทางลิซ่าเกสท์เฮาส์เนี่ยได้สานต่อจาก พี่ๆน้องๆที่เขาเรียนอยู่สถาบันพระปกเกล้านะคะที่กรุงเทพก็คือน้องสะใภ้นี่แหละทีนี้เขาทำโครงการ100 อิ่ม 50 วัน แล้วเราก็เลยเขาทำมาทั้งหมด 38 วันแล้วนะคะเหลืออีก 12 วันที่จะต้องทำต่อแต่ว่าเนื่องจากเขามีภารกิจอะไรเยอะแยะก็เลยทำสานต่อไม่ได้ลิซ่าเกสท์เฮาส์เลยไปรับโครงการนี้มาสานต่อนะคะโดยได้รับการสนับสนุนจาก น้องที่เรียนอยู่สถาบันพระปกเกล้านะคะร่วมกับลิซ่าเกสท์เฮาส์ค่ะเลยมาสานต่อโครงการที่พัทยาทำอีก 14 วัน100 อิ่มนะคะตั้งใจจะทำทุกวันวันละ100 อิ่มแต่ว่าวันนี้เราเห็นมีพี่น้องประสบภัยน้ำท่วมเยอะ เราก็เลยระวังระวังรถ ค่ะ